หลักๆเนี่ยนะครับก็จะรับเด็กมหนึ่งกับมสี่ใช่ไหมครับเป็นโรงเรียนประจำ
อืม
นะครับเอ่อถามว่า
โรงเรียนประจำ
โรงเรียนประจำ
อืม
ถามว่าจุดเด่นเนี่ยนะครับก็คือเอาโมเดลมาจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์หรือ เอ็ม วิท ที่มีเฉพาะมสี่ ห้า หกที่อยู่ที่มหิดลศาลายาเนี่ยเป็นโมเดลนะครับแล้วก็จะมีการรูปแบบในการเรียนการการสอนของเด็กนะครับมมปลายก็จะใช้ลอกหรือถอดแบบ กันมาเลยก็ก็ว่าได้ฉะนั้นน่ะงบประมาณของสถานที่การส่วนหนึ่งในการพัฒนานะครับก็จะทุ่มงบไปที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์สิบสองแห่งเดิมก่อน
อืม
ฉะนั้นเขาจึงมีโมเดลว่าครู ผู้สอนต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์เป็นที่ตั้งแต่ศาสตร์อื่นก็ต้องมีความรู้ครูทุกคนมันต้องเก่งกว่าครูทั่วๆไปด้วยความเคารพนะฉะนั้นเนี่ยจะให้ครูมาทำพัสดุ นักวิชาการศึกษาจะให้ครูมาเป็นทุกสิ่งอย่างให้เธอแล้วเหมือนโรงเรียนสปททั่วๆไปด้วยความเคารพไม่ได้
อืม
ถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยมันจึงแยกสายการสอนคือสายวิชาการกับสายสนับสนุนเนี่ยออกมาอย่างชัดเจนฉะนั้นครับคือโดยปกติครับโรงเรียนประถมหรือมัธยมในประเทศไทยนะครับมันจะไม่มีตำแหน่งนักวิชาการศึกษานวพัสนวกาการเงินหรอกนะครับมันจะมีเฉพาะอะไรครับในส่วนของ สังกัดในส่วนของราชการส่วนกลางที่อยู่ในกระทรวงนะครับอยู่ที่สำนักงานสาธารณการจังหวัดอยู่ในเขตพื้นที่การศึกษาแต่จะไม่มีอยู่ในโรงเรียนถูกไหมครับยกเว้นครับยกเว้นนะครับโรงเรียนจุฬาภรณ์เพราะต้องการให้ครูก็คือสอนหนังสือเป็นหลักถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งเมนหลักซึ่งเป็นตำแหน่งสนับสนุนทางด้านการการศึกษาหรือกฎหมายกกสคือมาตราสามสิบแปดคคควายกลุ่มนี้นะครับจึงให้ไปบรรจุได้ที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ นะครับทีเนี้ยนะครับการดำเนินการของโรงเรียนนะครับก็ก้าวหน้ามาเรื่อยๆนะครับจนถึงปีหกสิบเอ็ดแหละทีนี้มันจะมีอยู่อันนึงว่า อย่างเมื่อก่อนนะครับ เด็กที่เก่งเนี่ยก็จะไปเลือกสอบโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์เนี่ยบางแห่งต้องยอมรับนะครับบางแห่งก็จะเป็นตัวท็อป เช่นจุฬาภรณ์ปทุมจุฬาภรณ์ตรังอย่างเงี้ยมันท็อปของประเทศใช่ไหมอ่าโรงเรียนจุฬาภรณ์นครจุฬาภรณ์ชลบุรีประมาณนี้ฉะนั้นเนี่ย เขาจึงเปลี่ยนใหม่ว่าต้องการจะให้เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ประจำภูมิภาคหมายความว่านักเรียนที่มีภูมิลำเนาในเขตพื้นที่จังหวัดรับผิดชอบเท่านั้น
อืม
ที่จะไปสอบเข้ามหนึ่งและเข้ามมมมสี่ได้โดยใช้หลักการที่ว่าเด็กที่สอบเข้ามหนึ่งทุกโรงเรียนทั้งอ่านะครับสิบสองแห่งเดิมใช่ไหมครับอาจารย์บวกอีกแปดแห่งเอ้ยบวกอีกหกแห่งใหม่ที่จะตั้งขึ้นตอนปีหกสิบเอ็ดเพื่อจะให้กระจายไปยังทุก ภูมิภาคก็จะเพิ่มที่ลำปางที่กาฬสินธุ์ใช่ไหมครับที่สุพรรณที่อุบลที่กำแพงเพชรแล้วก็ที่สระแก้วทีเนี้ยมันจึงมีการกำหนดจังหวัดภูมิลำเนาบ้านเกิดของเด็กชัดเจนโดยใช้โมเดลว่านักเรียนมหนึ่งทุกโรงเรียนมีเท่ากันคือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คน
อืม
สอบสองสอบสองสองรอบใช้ข้อสอบเดียวกันทั่วประเทศ
อืม
ก็จะมีสอบรอบหนึ่งรอบสองสมมติแล้วก็จะให้สอบก่อนโรงเรียน ปกติโรงเรียนโรงเรียนปกติของของของเด็กมมหนึ่งอ่ะก็คือสอบห้องห้องเรียนวิทย์ก่อนแล้วก็สอบห้องเรียนปกติใช่ไหมครับแต่นี่คือสอบก่อนอีก
อืม
เนี่ยพอปลาพอช่วงปลายปลายปีเนี้ยก็จะก็ก็จะสอบก็จะจะรู้ผลละพอต้นปีใช่ไหมครับส่วนเด็กม สี่ เองนะครับก็จะใช้ข้อสอบเดียวกับการสอบเข้าโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์แล้วก็โรงเรียนในกลุ่มของวห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของประจำของมหาวิทยาลัยคือมวมนั่นหมายความว่ากลุ่มมหิดลวิทย์กลุ่มจุฬาภรณ์นะครับแล้วก็กลุ่มมวมเนี่ยเป็นกลุ่มที่ใช้ข้อสอบเดียวกัน
อืม
มาตรฐานในข้อข้อสอบคือโคตรยากเหมือนกัน ถูกไหมครับอ่ะทีนี้นี่คือมุมของเด็ก ทีนี้นะครับตัวของบุคลากรเองก็เช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากโรงเรียนนะครับมุ่งเน้นโรงเรียนประจำฉะนั้นบุคลากรส่วนใหญ่ก็จะมีบ้านพักให้นะครับทั้งสายวิชาการสนับสนุนเรื่องปกตินะครับฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์เทคโนสารสนเทศนะครับความเป็นอยู่ต่างๆแน่นอนครับเขาต้องให้ความสำคัญต้องยอมรับครับว่าเราเมืองวิทยาศาสตร์เนี่ยจึงมุ่งให้เน้นให้ความสำคัญมากกว่าโรงเรียนสังกัดสพททั่วๆไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับอ่ะจึงเป็นที่มาว่าทำไมต้องมีตำแหน่งนวศึกษาตำแหน่งโน่นนี่นั่นแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกครับสองร้อยกว่าตำแหน่งที่มีการเปิดใหม่นะครับนั่นหมายความว่ารองรับโรงเรียนวิทยาศาสตร์ที่จุฬาภรณ์นะครับที่เกิดขึ้นใหม่หกแห่ง
อืม อืม
ส่วนหลังจากนี้นะครับพอได้ครบหกแห่งแล้วเนี่ยโรงเรียนสิบสองแห่งเดิมที่มีการ กระทรวงเกษียณในบางตำแหน่งก็จะมีการเรียกบัญชีต่อจากสองร้อยสิบหกตำแหน่งเดิมนี้นั่นแหละครับอาจารย์
อืม
ครับ
อ่ะสรุป เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับโรงเรียนจุฬาภรณ์เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์เขาพูดง่ายๆเด็กเก่งไปเรียน
ตอนเด็กไปเรียนครับผมต้องอยู่กับเด็กเก่งเนาะอืม
อ่า นะครับ คำถามต่อ ถ้าเป็นครู
อ่า
อยู่โรงเรียนจุฬาภรณ์
อืม
พูดง่ายๆครูก็ต้องเก่ง
ครูต้องเก่งครับต้องยอมรับครับแน่นอนครับเราต้องเชื่อว่าครูไทยเก่งก่อนอาจารย์แต่ครูวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์จะต้องเก่งมากกว่าครูด้วยความครับมันต้องเก่งแบบอีกเลเวลเลเวลหนึ่งอ่ะอืมนะ
อ่า อ่า สิ่งที่ เห็นชัด
อืม
ระหว่างโรงเรียนทั่วไปกับโรงเรียนจุฬาภรณ์
อืม
แน่นอน ครูไม่ผูกคอตายแน่ๆ
ไม่อ่านะครับผมครูสอนหลักๆเนาะต้องเน้นครูวิทยาศาสตร์
เพราะฉะนั้นโรงเรียน ทั่วทั่วไปครูสะท้อนปัญหาเพราะครูมาทำหน้าที่ที่ไม่ใช่สอนหนังสือเพียงอย่างเดียว
อืม
ทั้งพัสดุจัดซื้อจัดจ้างนู่นนี่นั่น
อืม
อยู่ที่ครู
อืม
งานหลักไม่ได้สอนแต่ที่นี่สอนเต็มที่
อืม อืม
เลยมีการเปิดให้สำหรับบุคคลอื่นมาทำหน้าที่สนับสนุนเรื่องพัสดุเรื่องนักจัดการงานทั่วไปเรื่องตำแหน่งอื่นๆให้คนอื่นเขาทำ
อืมอืม เต็มที่ไปเลยอืม
ไม่ต้องครูไม่ต้องมายุ่งสอนอย่างเดียว
อ่า ครูแค่มาอาจจะมาช่วยดูแลบ้างบางส่วนแต่หลักก็คือมีรับผิดชอบโดยตรงอืม
อ่านะครับ เบื้องต้น
อืม
เปิดทดแทนตำแหน่ง
ที่เปิดใหม่ก่อน
ที่เปิดใหม่
โรงเรียนเราเปิดใหม่
โรงเรียนที่เปิดใหม่อยู่ที่ไหนบ้าง
หกแห่ง ครับ
หกแห่ง มีอยู่ที่อันนี้เปิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
หกสิบหก อืมสองปีแล้วนะครับ
นะครับ อ่าคราวนี้ก็ก่อสร้างเสร็จแล้ว
อืม
ก็จะเอาบุคลากรเข้าไปอยู่
อืมแล้วก็จะใช้โรงเรียนพี่เรียนน้อง
มี ลำปาง
อืม
กาฬสินธุ์ สุพรรณ อุบลราชธานีกำแพงเพชร
อืม อืม
สระแก้ว
อืม
ดังนั้น การสอบเข้าครั้งนี้
รอบแรกต้องอยู่ที่ก่อน
ไม่ได้บรรจุทั่วจังหวัด
อ่า
ไอ้ทั่วประเทศ
อยู่แค่สิบแปดศูนย์นี่แหละแต่หลักหกหกศูนย์หลักเกาะหกศูนย์หลักตอนหลังก่อนนะครับ
นะครับ อ่าลำปาง กาฬสินธุ์ สุพรรณ อุบล กำแพงเพชร แล้วก็สระแก้ว
ใช่ครับ
อ่าหกจังหวัดตรงนี้ นะครับ
อืม
เพราะนั้นใครที่สนใจในตำแหน่ง และก็อยากอยู่แถวๆนี้ ภาคใต้ไม่มี
อืม
เว้นเสียแต่ว่าภาคใต้มีเกษียณแล้วจะดึงในส่วนตรงนี้ไป
ก็คือใช่ครับเราจะใช้มาคือสองสองปีก็คือจะขึ้นบัญชีไว้แล้วก็เพื่อจะรอเรียกอีสิบสิบสองแห่งแรกสำหรับกรณีที่มีอัตราเกษียณเนี่ยครับ
อ่า อ่า โอเคนะครับ
อืม
ก็ อาจจะไปถ้าได้รอบแรกอยู่ที่นี่
อืมถ้าได้รอบหลังอาจจะอยู่ในจังหวัดที่เจริญกว่าอันนี้ก็ต้องยอมอันนี้ไม่ว่ากันครับต้องรอบแรกก่อนอาจารย์อืม
อ่า นะครับ อันนี้ให้เห็นถึง
อะไรพูดกันตรงๆก่อนนะครับ
ถึงคำว่าโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย
วิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ อืม
นะครับ ชื่อก็เป็นสิริมงคลอยู่แล้วนะครับ
ครับ
หลักเกณฑ์ในการ สอบนะ มีการลงวันที่ไว้ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนของหลักสูตร
ครับ
การสอบ ในส่วนของหลักสูตรการสอบนะครับ ก็จะแบ่งเป็นการสอบภาคกและการสอบ ภาคข
ครับ
นั่นแสดงว่าแม้จะมีภาคกกพก็ต้องสอบภาคก ของจุฬาภรณ์
คิดว่าอย่างนั้นรอบนี้ก็น่าจะไม่ต่างนะครับ
นะครับ และหลังจากนั้นก็ ไปสอบภาคคอควาย
ใช่ครับ
นะครับ ในรายละเอียดขอเปิดในส่วนของเอกสารวฉบับนี้
หนังสือเวียนนะครับหนังสือเวียน
ลงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในนี้เกณฑ์นะสำหรับคนที่กำลังสนใจที่คิดว่าจะสอบมีแกเกณฑ์อย่างไร
ครับใช่ครับ
อันนี้เรามาพูด
ครับอาจารย์ครับ
ให้ดูกัน นะ
อ่าในส่วนของภาคกอก่อนนะครับอาจารย์
อันนี้คุณสมบัติก็ทั่วๆไป
ทั่วไปนะครับเหมือนกพทั่วไปครับ
การสอบแข่งขันในนี้เขียนเอาไว้อย่างชัดเจนว่าแบ่งเป็นสามภาคนะ
สามภาคนะชัดเจนนะครับ
ภาคกภาคขและก็
ภาคคอ
ภาคคอ
yes
ในส่วนของสอบภาคกภาคข อันนี้ก็ไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบ
หกสิบครับอาจารย์
นะครับ คำถามต่อก็คือว่า คะแนนภาคก กับภาคกกพ <coughs> จะเหมือนหรือต่างกันไหม อันนี้เดี๋ยวค่อยมาดู
ก็ว่ากัน
นะครับ อันนี้คือรายละเอียด <coughs> เพื่อเราเห็นภาพชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราดูหลักสูตรสิ หลักสูตรภาคก
ครับอาจารย์
ภาคกสองร้อยคะแนน ในการคิดวิเคราะห์พวกคณิตศาสตร์สรุปความ
อืม
ก็คล้ายๆอะไร
คล้ายกับคล้ายๆกับกพนั่นแหละครับ
นะครับกับกพ ผสมอ้างผสมกับพวกท้องถิ่นอยู่บ้าง
ตำรวจหน่อยๆนะครับสไตล์สวัสดิการ
แต่ก็ แต่อาจารย์หนึ่งบอกว่าสอบเข้าที่นี่ไม่ง่ายนะ
ไม่ไม่ง่ายไม่ง่าย
เพราะนั้นเนื้อหา
อ่าไม่ง่ายแหละ
เนื้อหาเนี่ยเหมือนกันแต่โจทย์อาจจะยากกว่า
อืม ก็เป็นไปได้นะครับอืม
นะครับ อ่าก็มีการคิดวิเคราะห์เชิงภาษาอันนี้ก็คือวิชาภาษาไทย
อืม ครับ
การวิเคราะห์เชิงนามธรรมความสัมพันธ์เชื่อมโยงคำข้อความรูปภาพสรุปเหตุผลพวกสัญลักษณ์
ครับ อืม ใช่ครับ
การคิดวิเคราะห์เชิงปริมาณ
อืม
การคิดรวบย่อแก้ปัญหาคณิตศาสตร์เบื้องต้นมันสรุปง่ายๆคือภาษาไทยกับคณิต
ภาษาไทยกับคณิตอะไรครับอ่าไทยกับเลขนะครับ
อ่า มาในส่วนวิชาภาษาอังกฤษ
ครับอาจารย์
ก็ห้าสิบคะแนน
ก็คงสไตล์ไม่ต่างกันมากนะกับกพ
นะ ในส่วนของวิชากฎหมาย
กฎหมายครับ
ก็มี ก็เขียนเหมือนกันครับวิชากฎหมาย ระเบียบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินบ้านเมืองที่ดีปกครอง ความรับผิดของเจ้าหน้าที่
ครับผม
อ่าเพราะนั้นในส่วนตรงนี้เอง ก็น่าจะเพิ่มในส่วนของพระพระราชบัญญัติมาตรฐานจริยธรรม
จริยธรรมเนาะอืม
เหมือนกันพรบความรับผิดทางละเมิดอ่าในส่วนตรงนี้ก็น่าจะ
อืม คล้ายๆกันเหมือนกัน
ออกเหมือนกับแนวกพเพราะข้อความในส่วนของภาค ก กพเอง
ก็เขียนประมาณนี้แหละ
ก็เขียนแบบนี้แหละในภาพรวมแล้วก็มาแยกย่อยในส่วนตรงนั้น
ใช่ครับอาจารย์ ครับ ครับ อืม
ในส่วนของภาคขอ
สองร้อยนะครับ
ก็สองร้อยคะแนน
อืม
อันนี้ก็ อยู่ กับแต่ละตำแหน่ง
แต่ละตำแหน่ง
นะแล้วก็ในหลักสูตรสอบภาคคอหนึ่งร้อยคะแนน
ครับ
เนี่ยหนึ่งร้อยคะแนนประวัติส่วนตัวบุคลิกภาพพูดง่ายๆก็คือการสอบสัมภาษณ์
ครับ
อันนี้หลักเกณฑ์ในการสอบภาคกภาคขอภาคคอก็มีการประกาศเอาไว้ล่วงหน้าแล้วต้งแต่ปี
อืม ครับ ชัดัเจน
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หกสิบห้า
นะครับ ทีนี้ครับ การสอบ
ครับ
ก็แน่นอนเมื่อกี้พูดให้ดูดูกันอีกครั้งหนึ่ง รับสมัครเนี่ยสัปดาห์หน้าจะมีการประกาศรับสมัคร สิบห้า สิงหา
ครับไม่ภายในนะครับภายในสิบห้า
อ่า ภายในวันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหา
ครับผม
รับสมัคร ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด แต่ที่ชัวร์ๆคือสอบแน่นอนเสาร์ที่ ยี่สิบ
กันยายนนะครับ
กันยายน สอบทั้งภาคกและ ภาคขอ
อืม
ตำแหน่งต่างๆที่เปิดสอบมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาอาจารย์หนึ่งไปสอบได้นี่
อืม
สอบได้ไหม
ไม่น่าจะต้องเป็นครู
อ๋ออาจารย์หนึ่งไม่ได้นะ
<laughs> ต้องต้องเป็นครูแล้วแหละเวลาเวลาครู
แล้วครูผู้ช่วยอาจารย์หนึ่งสอบได้ไหมต้องไปมีกรอบกรอบวิชาชีพก็น่าจะมี
กคสมีก็เลย
อ่า แต่พวกเราก็สอบตำแหน่งอื่นถ้าไม่ใช่สนใจเรื่องครูนะครับมีน้องๆบอกว่าอยากให้สอบเปิดนักจัดแห่งละ <laughs> แห่งละหนึ่งอัตรา
อ่าเอาละครับ
แต่จริงๆเนี่ย ทั้งนักวิชาการศึกษาและนักวิชาการพัสดุก็น่าจะรับทุกวุฒิ
ทุกวุฒิทุกวุฒิ
อ่านับรับทุกวุฒินะครับทุกวุฒิ
รับทุกวุฒิที่กกกสกำหนดให้สมัครเอ่อครูผู้ช่วยได้ซึ่งก็มีทุกทุกที่อาจารย์ก็รับเกือบหมดแล้วแหละก็หมดแล้วแหละเหมือนกับเหมือนกับท้องถิ่นนะครับ
อืม อ่าก็คาดว่า จะใช้คำว่าฟันธงไหมว่ารับทุกวุฒิเดี๋ยวคนสมัครมาแล้วเกิดประกาศ
ฟัน ฟันธงผมฟันธงเลย
อาอาจารย์หนึ่งฟันธงนะครับนักวิชาการศึกษากับนักวิชาการพัสดุ
อะไรที่ อะไรที่กพรับรองกกสรับรองวุฒิทดสอบได้ยกเว้นวุฒิเถื่อนแหละครับว่าอีกทีหนึ่ง
อ่า รับทุกวุฒิ
อืม
นิติศาสตร์ก็ได้
ได้
อ่าโอเคนะครับนักวิชาการศึกษากับตำแหน่งนักวิชาการ
พัสดุ
พัสดุ
yes
นักจัดอาจารย์หนึ่งจะเปิดไหมน้องหลายคนสนใจอยากนักจัด
เอาว่า
คือก็ต้อง
สองตอนนี้ก่อนนะครับ
อ่า สอบได้ รอบแรก ไปอยู่ที่ไหนเมื่อกี้บอกไปแล้วย้ำกันอีกที
อ่า อ่า
ลำปางกาฬสินธุ์สุพรรณอุบลกำแพงเพชรสระแก้ว
อ่า
แน่นอนแหละไอ้พวกนี้มันน่าจะโยกย้ายกันได้สำหรับตามภูมิภาคต่างๆถ้าว่ามันเกิดขึ้น
อ่า แต่ถ้าเกิดว่าได้อันดับหลังๆขึ้นบัญชีก็คือสิบสองที่แรกมีโอกาสถ้าเขาเกษียณนะครับเราก็พูดตรงๆเลยนะ
อ่า อ่า นะ
อืม
เพราะฉะนั้นตำแหน่งมันจะมีมันก็มีว่างแหละมันไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า
อ่า
อ่าไม่ว่าจะเป็นเกษียณหรือลาออกหรืออะไรก็แล้วแต่มีการโยกย้ายสับเปลี่ยนก็ว่ากันไป
มันก็ต้องหมุนเวียนกันบ้างอ่าก็ ว่ากันไปครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ใครอยู่ภาคใต้ ชอบภาคใต้ จะมาสอบ มันก็ต้องสอบลงตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ก่อน
ถ้าไม่ได้ก็ต้องลุ้นอยู่หลายสเต็ปนะ
อ่า
ภาคใต้นี่มีนครศรีธรรมราชตรัง
สตูล
สตูล
อืมโรงเรียนตัวแม่มเลยเนี่ยภาคใต้น่ะพูดเลยบรรดาตัวท็อปจุฬาภรณ์เลยพูดเลยนะ
นะครับ ภาคเหนือเชียงราย เลยเลยออกเลยก็ออกอีสาน
อีสานครับพิษณุโลกภาคเหนือ จุฬาภรณ์พิษณุโลกนะครับอืม
ภาคเหนือ ภาคเหนือ ภาค
ถ้าถ้าจะเจริญหน่อยจุฬาภรณ์ชนกับปทุม
ชนปทุม
เด็กเด็กจุ
รอบๆใกล้ๆตัวกรุงเทพลพบุรีแต่นี่ก็เปิดสอบไปตั้งแต่ปีสามหกสามเจ็ด
อืม ใช่ครับ อ๋อมันจริงๆอะนะครับถ้าผมดูจากจากศึกษาจากโครงสร้างก็ว่านะครับ
อืม
เอ่ออัตราที่กระทรวงเกษียณโยกย้ายออกสอบและที่เหลืออย่างเงี้ยมันก็จะมีอยู่เรื่อยๆเหมือนกันอาจารย์ในในในกลุ่มของสายสนับสนุนของสิบสองสิบสองก็นานเปิดครั้งไงครับ
อืม นานๆเปิดครั้งนะแต่ว่านะ แสดงว่าสวัสดิการทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ได้สบายมีความสุขไม่มีใครออกกันเท่าไหร่
ดี คิดว่าอย่างนั้นนะครับ
จนกว่าจะเกษียณ
ครับ
นะครับ
ทีนี้มันจะมีประเด็นอย่างนึงอาจารย์ครับอ่าน้องสอบถามว่าแล้วจะมีโอกาสจะขอใช้บัญชีอะไรกันหรือไม่อย่างนี้ก่อนละกันนะครับว่าหลักเนี่ยเนื่องจากว่าอยู่ในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการเหมือนเหมือนกันอยู่สังกัดสพฐเหมือนกันก็ต้องสุดแล้วแต่ว่านโยบายของปีนั้นเนี่ยจะขอใช้บัญชีกันหรือไม่เราเห็นเนืองๆว่าหน่วยงานสังกัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมักขอใช้บัญชีซึ่งกันและกันอยู่ อยู่บ่อยครั้ง
อืม
นะครับแต่บางหน่วยงานก็คือตำแหน่งเดียวกันก็มีการเปิดสอบเองก็มี เยอะอยู่ทุกปีเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยยังตอบไม่ได้
อืม
แต่ถามว่ามันเคยมีไหมต้องบอกก่อนว่ามันเคยมีในหน่วยงานอื่นๆในสาขาการศึกษาธิการนะครับมันมันมันเคยมีไม่ใช่ว่าไม่เคยมี แต่ก็ยังตอบได้หรอกว่ารอบนี้จะมีการขอใช้หรือหรือไม่เพราะเราไม่ใช่ผู้บริหารของกระทรวงนะครับแค่นั้นเองต้องตอบตรงๆก่อน
อืม ก็ขึ้นอยู่กับนโยบาย
นโยบายครับนโยบาย
เพราะฉะนั้นการพึ่งนโยบายที่มันอนาคตไม่รู้จะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นหลักการคือพึ่งตนเอง
อืม พึ่งตนเองคือต้องรอบแรกรอบไปก่อนนะครับอืม
อ่าข้อสอบให้ได้ในอัตราที่เขาประกาศออกมานะครับ
อ่า กำหนดไว้ก่อน
อันนี้ก็คือชัดเจน
ชัดเจน
หลักเกณฑ์การสอบก็พูดไปแล้ว มาในส่วนตรงนี้สถาบันก็เปิดติวอาจารย์หนึ่งกระใจอ่อนไหมเนี่ย เอฟ ซี อาจารย์หนึ่งบอกว่าอยากให้เปิดนักจัด
ใจจะขาดแล้วเอ่ยเออ ในเบื้องต้น
ขอดูก่อน
ขอดูก่อนแล้วกันนะครับผม
ถ้าตำแหน่งนักจัดดูเนื้อหาในการสอบก่อน
อืม
ว่ามันเป็นอย่างไร
อือฮึ
แต่ตำแหน่งนักวิชาการพัสดุกับนักวิชาการศึกษาแน่นอนพัสดุ
ไม่รู้แหละมันยังไงก็จะตามนั้น
พัสดุก็มุ่งไปที่พัสดุ
อืม
ซึ่งก็มีเนื้อหาที่ต้องศึกษาอยู่เยอะพอสมควรและ การสอบ เอ่อโรงเรียนจุฬาภรณ์อย่างที่อาจารย์หนึ่งบอกว่าค่อนข้างจะเคี่ยวนะ
ผมคิดว่าลักษณะของข้อสอบอาจจะมีความแบบ นิดนึงอ่ะมันแบบอ่ะ
ข้อสอบหนึ่งร้อยข้อเนื้อหาพัสดุล้วนๆเนี่ยอาจารย์หนึ่งว่าคิดว่ามากี่ข้อ
ผมว่าต้องหกสิบบวกบวกอะไรครับที่เหลือมันก็จะเป็นเรื่องของนโยบายวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยคุณอย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าคุณจะสอบตำแหน่งไหนนะมันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งแหละที่เป็นส่วนของนน
อ่า ความรู้เกี่ยวกับหน่วยงานนั้น
นโยบายเออของวิทยาศาสตร์ของเขาที่เป็นการศาสตร์เฉพาะของเขาสตรงสเต็มก็ว่าไป
อ่า ก็ต้องรู้จักว่าโรงเรียนจุฬาภรณ์คือคืออะไร
อืม อ่ามันนัก
มีที่มาที่ไปอย่างไรโครงสร้างเป็นอย่างไรสังกัดอะไร
อืม อืมอืม อืมถ้าลูกหลานคุณไม่ใช่เอ็มวิทไม่ใช่กำเนิดวิทย์หรือไม่ใช่เตรียมนะครับก็ต้องจุฬาภรณ์นะครับพี่น้องครับเออจุฬาภรณ์
อืม
ต้องยอมยอมรับนะครับว่า ค่าเฉลี่ยในการสอบเวลาสอบวัดผลระดับประเทศนะครับทั้งมต้นและมปลายค่าเฉลี่ยของโรงเรียนอ่ะ โรงเรียนจุฬาภรณ์ทุกแห่งอ่ะมันทิ้งห่างมาตรฐานโรงเรียนรัฐบาลของไทยอื่นอ่ะมันห่างไกลจนไม่เห็นฝุ่นเลยอาจารย์มันบ่งบอกถึงความเหลื่อมล้ำปกปปักสามรอบก่อน
ร้อยสี่สิบสี่คนเองอาจารย์หนึ่ง
อาจารย์มีแต่คนเก่งอาจารย์มันเรื่องปกติครับ
นี่คือคัดมากะทินั้นๆเลยนะ
นะ
เพราะฉะนั้นในส่วนของบุคลากรอื่นก็ต้องเก่งตามด้วยนะ
เอาต้องยอมรับอาจารย์ต้องยอมพูดพูดตรงๆนะอย่างเมื่อก่อนโรงเรียนประจำจังหวัดแถวบ้านเกิดผมเนี่ยด้วยความเคารพนะครับมีตัวท็อป
อืม
พอ นานวันเข้า กลับไปว่า จุฬาภรณ์ จะแซงแล้วสุดท้ายก็แซงจนได้ด้วยต้องยอมรับความจริงจากสถิติที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยอ่าส่วนถ้าเป็นอาจจะยอมรับนะครับเช่นโรงเรียนแม่แม่แบบเช่นโรงเรียนจุฬาภรณ์ตังอย่างเงี้ยอืมพอจบมมสามจุฬาภรณ์ตังก็แค่ก็แห่มาอยู่เตรียมแห่มาอยู่ไม่ดวนวิทย์อะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติฉะนั้นเนี่ยหรือจุฬาภรณ์ปปปทุมมีผู้แทนประเทศไทยไปแข่งโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ยด้วยความว่างบประมาณเยอะเด็กก็เก่งอยู่แล้วด้วยแหละแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆคือมันมุ่งเน้นเฉพาะทางอ่ะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสมากกว่าในปกติต้องยอมรับตรงนี้ว่าอุปกรณ์มันดีกว่าความรู้เด็กก็ดีกว่าด้วยความเออนะมันก็อย่างนั้นแหละนะประเทศไทย
อ่ะ โอเค
อืม
นะครับก็ ในส่วนที่มีการเปิดรับสมัคร
อืม
นะครับชัดๆเลยคือสมัครติวเนี่ยคือตำแหน่งนักวิชาการศึกษา
ครับ
เพราะว่ารับเยอะในส่วนของบุคลากรอื่น
อืม ใช่ครับ
เราไม่ติวครู
อืม
กับอีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็นนักวิชาการพัสดุ
ครับ
ข้อสอบมันยากเราก็อยากติวให้ทุกคนสอบได้
อืม
เพราะฉะนั้นเราตำแหน่งสองหนึ่งเปิดรับตำแหน่งเดียวเนี่ยเราไม่ได้เปิดเพราะว่าโอกาสที่ว่าเราเสียเสียเวลาสักนิดนึงอ่ะมันทำพอมาสมัคร
ครับ อืม ครับ
ต่อให้สมัครติวแล้วก็บอกตรงๆฮะถ้ามันเปิดหนึ่งตำแหน่งแล้วมีเปิดแค่หกหกตำแหน่งแข่งกันเนี่ย
อืม อืม
นะมันก็ต้องกินเวลาที่อาจารย์หนึ่งกับผมเองก็ต้องมาติวกับพวกเรา
ใช่ครับ อืม
ซึ่งถ้าเปิดหลายตำแหน่งก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะโฟกัส
อืม ครับลำบาก
ลำบาก เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ขอเปิดแค่สองตำแหน่งคือตำแหน่งนักวิชาการศึกษาแล้วก็ตำแหน่งพัสดุ
อืม ครับ อาจารย์น้องถามว่า เอ่อ มีไลฟ์สดภาคกอด้วยไหมครับ น้องสอบถาม
ในส่วนของการติว
ครับ
สถาบันบอกว่ามีติวทั้งกอและติวทั้งขอ
ครับ
เริ่มติวครั้งแรกเนี่ยมีการประกาศรับสมัครเนี่ยถ้ามันมีการเผยแพร่ไปในวันที่สิบห้าสิงหาคมก็จะมีรายละเอียด
ถ้าตามถ้าตามไทม์ไลน์นี้นะครับ
นะ
อ่ะ
ก็จะเริ่มติวกันในวันเสาร์ที่สิบหกสิงหาคม
อืม
นะครับสิงหาคมเพราะฉะนั้นการติวเนื้อหาแบ่งกัน ห้าสิบ ห้าสิบ ออนไลน์เนี่ยจะติวเป็นหลักเลย
อืม
เพราะว่าระยะเวลาสามสิบวันจะให้มาติวไล่
ไม่ได้
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่ทัน
ไม่ทัน
อืม
แล้วจะจะรอให้อาจารย์หนึ่งมาติววันเสาร์ผมมาติววันอาทิตย์
ไม่ได้
สัปดาห์ละครั้งเพียงแค่สี่สัปดาห์
มันก็ มันก็ไม่ไม่จบไม่พอ
มันไม่พอ เราเองต้องมีเวลาในการเตรียมตัวในการทบทวนเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเนื้อหาสามารถใช้ได้จะไม่ติวซ้ำ
ใช่ จะลงให้ก่อน
ให้พวกเราศึกษาผ่านวิดีโอ
วิดีโอก่อน แล้วมาสรุปให้แล้วก็ใบข้อสอบ
นะครับครับภาคขอเนี่ยสิทธิ์ใหม่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
ครับ
สิทธิ์เก่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
พันเก้า พันเจ็ด
นะครับสำหรับภาคกอใครสมัครภาคกอผมก็มีในส่วนของวิดีโอเดี๋ยวจะคัดเนื้อหาภาคกอที่มีการสอบทั้งกพสอบท้องถิ่นสอบอะไรพวกนี้คัดในส่วนเนื้อหา
อืม อืม
สำคัญ
อืม
ที่มันจะออกในส่วนของจุฬาภรณ์
ใช่
และในส่วนวิชากฎหมาย
อืม
ก็มีการติวให้ด้วย
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีให้คู่มือเป็นหนึ่งเล่ม
อืม
คิดในส่วนของภาคกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสามร้อยเก้าสิบบาทแถมคู่มือนี้หนึ่งเล่ม
ก็คือภาคกเนี่ยมีครบทุกวิชาให้ดูในคลิปใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
แล้วก็มีกฎหมายด้วยคู่มืออีกหนึ่งเล่ม สามร้อยเก้าสิบบาท
นะ สามร้อยเก้าสิบบาท
อืม อาจารย์ไปตักบาตรเลยนะ
เพราะนั้นผมเองเนี่ย ไม่สามารถที่จะมานั่งไล่ในส่วนของภาคกทั้งหมด
เรื่องพยานมันเยอะครับนะต้องไปดูในคลิปนะครับในคลิปติวเยอะมากเนาะ
อ่า นะ
ต้องเลือกก่อน
มันคลิปติวก็ต้องบอกมั่นใจกันไหมถ้าพวกเรามั่นใจในส่วนของเนื้อหาผมเองเนี่ยอาจจะไม่ได้โปรโมทภาคกกพเยอะแต่ลูกศิษย์สอบภาคกกพกับสถาบันก็ผ่านเยอะเหมือนกัน
ผ่านเยอะผ่านเยอะ
วิชากฎหมายผมไม่ได้ไปโม้ไม่ได้ ไปนั่ง <coughs> ไลฟ์สด แต่ลูกศิษย์ที่ติวกับผมและก็มีคู่มือเล่มนี้
อืม
ก็สอบผ่านกันเยอะ
อืม
และในส่วนวิชากฎหมายผมเองก็ติว
อืม ใช่
ลงรายละเอียดเยอะ แล้วทุกคนก็ประสบความสำเร็จวันสามร้อยเก้าสิบบาท ถ้าท่านจะลังเลก็แล้วแต่แต่สำหรับผมเองเนี่ยสามร้อยเก้าสิบบาท
สามร้อยเก้าสิบนี้คือได้ค่าหนังสือแล้วก็ส่งสือไปให้ด้วยเหรอครับอือฮึ
เนี่ย คู่มือหนึ่งเล่ม นะคู่มือหนึ่งเล่มเอาไปเลย
อืม
สามร้อยเก้าสิบบาทในส่วนของภาคก
แล้วก็ดู อืม
มีวิดีโอครบทุกเนื้อหา
ทุกวิชา
อย่างละเอียดด้วย
อืม
นะส่วนภาคขอที่พันเก้ากับพันเจ็ด ติวเพื่อที่หนึ่งไม่ใช่แค่สอบผ่านสนใจก็สมัครได้ทางไลน์แอดทัด underscore ปฐมพลที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
ครับ
หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้
อืม
ปัจจุบันสร้างกลุ่มไลน์แล้ว
ครับ
นักวิชาการพัสดุจุฬาภรณ์อาจารย์ทัศน์ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้านะเพราะยังไม่เปิดรับสมัคร อาจารย์หนึ่งเอามาโพสต์โปรโมท มีจัดซื้อจัดจ้างนี่ลงถึงตอนสามแล้วหรือลงครบแล้วไม่รู้
พี่แอดมินน่าจะลงเยอะนะพอสมควร
ในส่วนของนักวิชาการศึกษาพวกวิชาหลักๆข้าราชการครู
เมนเมนก็ลงมาบ้างแล้วนะครับ อืม
ก็จะลงให้กับพวกเราเพราะตำแหน่งนักวิชาการศึกษาไม่ว่าที่ไหนท้องถิ่นสปทอาจารย์หนึ่งก็จะติวอยู่ตลอด
มันจะมีเมนเมน
และจะเห็นมุมมองของข้อสอบ
ส่วนว่ามันไอส่วนไหนที่มัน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 ไม่เหมือนกันเราก็จะติวมันก็จะติวใหม่แยกส่วนเฉพาะของจุฬาภรณ์ไปนะครับ
อ่า เพราะฉะนั้น หลังจากประกาศรับสมัคร
อืม
เราก็จะเห็นรายละเอียดของแต่ละวิชา
ครับ ครับ
ตรงไหนที่มันประกาศเราก็ต้องติวเพิ่มอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่หลักๆมันทิ้งไม่มันไม่ มันต้องยังไงก็ต้องสอบ นักวิชาการพัสดุมันก็ต้องตอบสอบพรบจัดซื้อจัดจ้าง
อืม พัสดุแหละ เออมันจะสอบอะไรนะครับ
ครูนักวิชาการศึกษาก็ต้องรู้
กฎหมายกคศก็ต้องรู้แหละครับอืม
นะครับในส่วนของกฎหมายระเบียบข้าราชการครู
อืม
อันนี้เริ่มทยอยลงพร้อมเอกสารเป็นไฟล์
ไปแล้ว
พี ดี เอฟ
ใช่ครับ
นะครับภาคกก็เดี๋ยวจะทยอยลงแล้วก็
อ่า ส่งเสือ
ส่งคู่มือ
อืม
ไปให้หนึ่งเล่มนะครับสนใจสมัครติวกันได้
ไปให้ด้วย
แอดไลน์ทัด underscore ปฐมพลก็คืออันนี้
อืม ใช่ครับ
นะครับทิ้งท้ายอีกสักนิดหนึ่งใครสนใจ
หนังสือ มาละ
หนังสือ เล่มนี้ก็สามารถใช้สอบได้ด้วยอ่านเป็นกฎหมายฉบับเต็ม
ฉบับเต็ม
เป็นกฎหมายฉบับเต็มไม่มีข้อสอบ
คล้ายๆประมวลกฎหมาย
แต่มันสามารถใช้ได้เวลาเราไปสอบเราก็สามารถ เขียนกากบาทเพิ่มเติมในส่วนของคู่มือเล่มนี้เป็นคำอธิบายได้ด้วยนะครับเราก็เขียนอธิบายเพิ่มเติมของเราเองได้หรือเวลาติวคู่มือเล่มนี้ก็จะใช้กับเราจนกว่ากฎหมายจะยกเลิก
อืม ใช่ครับ ครับ
สนใจสมัครติวกันได้สำหรับค่ำคืนนี้ผมกับอาจารย์หนึ่งก็
ครับ
หวังว่าจะได้พบเจอกับพวกเราในคอร์สติวสวัสดีครับสุขสันต์วันแม่ครับใส่เสื้อสีฟ้าเหมือนกันเลย
ครับผม เหมือนกันเลยครับสัปดาห์วันแม่นะครับสวัสดีครับ
อ่า ครับ
ขอบพระคุณครับ